แต่ย่าเพิ่นมัดแขนฟันบ่ดีฟันผู้ย่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำ
คนขันอธิษฐาน
อธิษฐานเด้อ
ไปถึง
เราไปถึงผู้เพิ่นเสียไป ถ้าบุญสิมาฟังนี่ก่อน
ทำบุญอุทิศไปฮอดไปถึงปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่มีชื่อว่า
แม่แวด
แม่แวด
โดย
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ขอจงมาหอมหับจับเอา ถ้าได้หับแล้ว จงไปเกิดดีถึงสุข ถ้าว่าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป
กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดี ปะ ไปเช่าสิ้นก่อนปะ ตอนนี้พาน้องหมวยมาสูดรดน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีสิ้นผืนใหญ่ สิ้นนักเรียนได้สะหมวย
อันนั้นนะมัน
โอ้ โดย ขอบใจเด้อ จำได้ ไป ไปเช่าสิ้นให้น้องเพิ่นก่อน เอ้ย อ่ะ โอ้ ผลสิว่าได้เนาะ เดี๋ยว นุ่ง เลือกดู เดี๋ยวนุ่งในเขาวัดธรรมดานี่ ให้หมวย สิ้นแพรบ่ เปียงไว้ นุ่งนุ่งนุ่งนั่น เพิ่นมัดคืออันนั้นนะ โดย ผ้าแพรเบี่ยงมีบ่เอ่ย ให้น้องของน้องเพิ่นเบี่ยง เอาเชือกออกนอก เออ <laughs> สากกะเลียงเลยหวานดี เท่าไหร่เนี่ย 20,000 แม่มีแล้วเนาะ แม่ลุงสินมาแล้วเนาะหมวย น้ำแพ็คเท่าไหร่เอ่ย
ตัวใดเนาะ
จะไอ้ห่วงเข่านี่
18,000
เอาให้เขาได้หาแพ็คให้น้องมวยลงไปถวายอยู่วัด เอาฝนตกระบาดนี่ เดี๋ยว เอาน้ำพร้อมเดี๋ยว ตกเลย 7 บาทนี่ ยังไม่ได้ฮอดวัดเขาวัดชับ สิรดน้ำก้อนดาวบาทนี่ <laughs> เป็นอะไรมันเลยคือมันสิลงบ่ลวงบ่
เออมันคือยาวแต่เอว
ฮะ อันนั้นมันยาวสั้นแหละ เออลงข้าวเดียวลงไปเข้าไปอ่ะจ่ายค่าน้ำเลยเพิ่น ไปพาเพิ่นลง สูดรดน้ำก่อนฝนก็ลงมาเดี๋ยวบาดนี้เนาะ โอ้ <coughs> เนี่ยไอ้เอารถถอยมาเอาเลย เอาเมื่อไปใส่ก้นรถก่อนนะยังมาอีกนะ
แม่เอาบุญเทียน
อ่ะ จ้า เดี๋ยวให้น้องคนมาเอาอีก ใส่ก้นรถรถมวย ใส่ก้นรถเลย
มีแต่10,000หมด
ฮะบ่มีเลย มีอย่างแนวน้ำเกาเสือยัง
มี
โดยเอานั่นก็ได้ ขวดน้อยบ่เอ้ยขวดกลางนะมีบ่
มี
โดยเอานั่นก็ได้ขวดเท่าไรค่ะ
คนละหา
โดยเอานั่นก็ได้โดย ได้เลย ป้าไปกินรถถ่าเอ้ยรถเดี๋ยวถ่าน้ำก่อน
ขอข้างในวันเนาะ
โดยจะเข้าในวัดฝนมันลงก่อนเลยฮะขอบใจเด้อ เดี๋ยวจะเอาสินมาคืน ฮะ ฝนมันลงและบัดนี้ ไป อ่ะ ลงมาได้ปะ อ๋อ บ่ ลงเขาสิเข้าไปใน ทางไหนบ่ อ่ะ ลงมาก่อน สาวอินเดียเลย อ่ะเห็นได้บ่ ป่ะเข้าในพุ่นป่ะ อ่ะโต
บ่ซื้อเฮ็ดซอยเด้อ
บ่ได้แต่น้อยขายอาหารอย่างเดียวเนาะได้ขายเอาเฮ็ดนี่
เฮ็ดไทยเฮ็ดปวกเด้อนี่เฮ็ดไทยโรงงานนี่เด้อ
ว้า เท่าไหร่นี่แม่
50,000
50
โดยงาม
อ่ะใส่ถุงให้เฮาหน่อย
โดยโดยโดย
โอ้เมื่อยแล้วแม่ตาม
โดย เฮ็ดปวก
ไอ้เฮาฝากไว้นี่เด้อ เดี๋ยวเฮาสิเข้าวัดก่อน เอ้า เหี่ยแล้วบาดนี้
บ่เอาบ่เห็ดปวกนะ
เห็ดปวกเฮาพอได้กินอยู่ได้แม่ เห็ดปวก เอาแต่ไข่ๆ ได้ออกมา เฮาสิมาเอา ปะ เข้าวัดก่อน โดย <coughs> เรียกผู้เข้าไปหายา
ยังยาก
อย่างเงี้ย โอ้ พอดีพ่อทั้งยานี่พอดีเลย ให้เพิ่น แม่นแม่น ไป พุ่นแหละ
แม่ก็ยันล่มยันเสือ
คอยเด้อ
เสือมันเบิดน้อยแล้วมันละ
นี่แม่เฮาไปลงเขาบอนอันนั้นแหละในๆ นะ
เพิ่นบ่ให้ผู้หญิงเข้า เพิ่นให้แต่ผู้หญิงอยู่นอก โอ้ มื่นแท้เนาะ บ่มหึมลงนี่บ่แฮงแน่เนาะ โอ้ พาเข้าไปน้ำเลี้ยนใส่หม่องโดนไอ้หน้ายาเพิ่นเลย เอาเทียนซ้อนกันไว้
ไม่เอา
โอ้ย สวัสดิการนะยาเด้อ โดย อยาก เดี๋ยวใน มาสูตรรดน้ำ เพิ่นฝันบ่ดียาย เดี๋ยวกันเด้อ หันเอ้ย หาเงินก่อน เอาเงินใส่ขันก่อน ไอ้ละ ใส่ขันนี่แล้วก็ย่อเด้อมวย ใส่ขันนะ ยาว เอาเรียนเด้อเจ้า ไอ้ย่าเพิ่นมัดแขน ฝันบ่ดี ฝันผู้ย่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำ
คนขันอธิษฐาน
อธิษฐานเด้อ
ไปถึง
เราไปถึงผู้เพิ่นเสียไป ชาวบุญสิมาฟังนี่ก่อน
มาชูเข้ากัน ยับขึ้นมาเจ้า ยับเข้ามา มาจับ ว่าตำลังเมื่อหนึ่งขึ้น นะโมตัสสะ จำถึงนี่ ภะคะวะโต
จับข้างหนึ่ง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สุทธินัง วัตเม ทานัง ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปารมสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหนตุ มาฮอดแลงวันนี้ ข้าน้อยຊື່นາງ
ນາງໝວຍ.
ນາງໝວຍ ໄດ້ນ້ອມນຳມາ ຊຶ່ງວັດຖຸທານ ໝາຍມີຂັນຫ້າ ທານະບັດປັດໄຈ 200,000 ກີບ ນ້ຳດື່ມຫ້າແພັກ ເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ທຳບຸນອຸທິດໄປຮອດໄປເຖິງປູ່ຍ່າຕາຍາຍທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ທີ່ມີຊື່ວ່າ
ແມ່ແວັດ.
ແມ່ແວັດ.
ໂດຍ.
ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວນັ້ນ ຂໍຈົ່ງມາຫອມຮັບຈັບເອົາ ຖ້າໄດ້ຮັບແລ້ວ ຈົ່ງໄປເກີດທີ່ເຖິງສຸກ ຖ້າວ່າຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ຈົນຕາບຕໍ່ເທົ່າເຂົ້າສູ່ນິບພານໃນກໍຂ້າເທີດ. ສາທຸ. ຂໍສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນທັງຫຼາຍ ຈົ່ງເອື້ອມອວຍມາຄ້ຳມາຊູຂ້ານ້ອຍຢູ່ຕາມພາຍຫຼັງ ທຳກິນໃຫ້ຮຸ່ງ ສ້າງຫຍັງໃຫ້ເຮືອງ ໃຫ້ແຮງ ຫາຍທຸກ ຫາຍໂສກ ຫາຍໂລກ ຫາຍໄພ ຫາຍພະຍາດໂລຄາ ໜ້າທີ່ການງານມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມດັ່ງຄຳມັກຄຳປາດຖະໜາ ໝົດທຸກຕົນທຸກຄົນດ້ວຍກໍຂ້າເທີດ. ອີກປະການໜຶ່ງ ຂໍໃຫ້ຂ້ານ້ອຍຢູ່ດີມີແຮງ ໄດ້ມາອຸທິດໝາຍທານໃຫ້ໃນວັນນີ້ ຂໍໃຫ້ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາ ຝັນຮ້າຍໃຫ້ກາຍເປັນດີ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ. ເອົາ ເຄນຈັບ ຍູ້ເຂົ້າມາ ຍູ້ຂັນ ຈຸ ຈຸ ຈຸໃສ່ກັນ. ສາທຸ ອິມານິ ປັດຈະຍາທານັງ ອຸທະກັງ ອະທິຖາມິ. ສາທຸ.
ສາທຸ. ເອົາວາງຂັນນະ.
ເອົາ ປ້ອນຢາດນ້ຳ.
ຢາດນ້ຳ ຢ່າໄປພຸ້ນແມ່ມັນ ຜູ້ລະອັນ.
ແປັບໜຶ່ງເດີ. ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິປູເຣນຕິ ສາຄະລັງ ເອວະເມວະ ອິໂຕ ທິນນັງ ເປຕານັງ ອຸປະກັບປະຕິ ອິດຊິຕັງ ປັດຖິຕັງ ຕຸມຫັງ ຂິບປະເມ ສັນຕຸ ສັບເພ ປູເຣນຕຸ ສັງກັບປາ ຈັນໂທ ປັນນະລະໂສ ຍະຖາ ມະນີ ໂຊຕິລະໂສ ຍະຖາ ສັບພີຕິໂຍ ວິວັດຊັນຕຸ ສັບພະໂລໂຄ ວິນັດສັນຕຸ ມາ ເຕ ພະວັດຕະລາໂຍ ສຸຂີ ທີຄາຍຸໂກ ພະວະ ອະພິວາທະນະສີລິສສະ ນິດຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂຣ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ. ອາຍັນຈະ ໂຂ ທັກຂິນາ ທິນນາ ສັງຄາເມສຸ ປະຕິດຖິຕາ ທີຄະລັດຕັງ ຫິຕານັນຈະ ທານະໂສ ອຸປະກັບປະຕິ ໂສ ຍາຕິທຳໂມ ຈະ ອາຍັງ ນິທັດສິໂຕ ເປຕານະ ປູຊາ ຈະ ກະຕາ ອຸລານະ ພະລັນຈະ ພິກຂູນັມະນຸປະທິນນັງ ຕຸມເມຫິ ປຸນຍັງ ປະສຸຕັງ ອະນາປະຄັນຕິ ເມດຕາ ກະລຸນາ ມຸທິຕາ ອຸເປກຂາ ສັບເພ ສັດຕາ ສຸຂິຕາ ໂຫນຕຸ ສັບເພ ສັດຕາ ເວລາ ໂຫນຕຸ ສັບເພ ສັດຕາ ພະຍາປັດຕາ ໂຫນຕຸ ສັບເພ ສັດຕາ ອະນີຄາ ໂຫນຕຸ ສັບເພ ສັດຕາ ສຸຂີ ອັດຕານັງ ປະລິຫາຣັນຕຸ ສຸຂີ ສຸຂີ.
ອອກລົງມາຫາ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ
ນົມເມືອ
evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ เนี่ย <coughs> มัดแขนให้
Sabbarogasokupaddavadukkhaṃพุทธานุภาเวนะ vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.
ให้เพิ่นผูกให้ก่อน แล้วจั่งเล่าให้ย่าฟัง เจ้า เจ้า อ่ะ น้องหมวย ให้ เอ้ย สิให้ย่ามัดแขนนะ ก็ตกแฮงเลยฝน อ่ะ กราบ ให้ย่ากราบมันสามรอบเด้อ อ่ะ ได้แม่หมวยว่ายัง
ฮะ เออ ให้ย่าตัดให้
ตัดปลายหน่อยหนึ่งบ่ อ๋อ
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇāni ตะวันนาราปันตเถปาทาทิเนี่ย
อ่า ถูก ไอ้น้ำที่หยาดนั่นแล้วจะเอาไปใช้อะไรก็ได้
นี่น้ำยาท่วมเส้นผมไปเลยลูก
ไปถอกบางใดบางใดบางนึงก็ได้หมวยข้างจ้องก็ได้ถอกคุณก็ได้มองมุมอะไรมุมนึง
นี่น้ำยาท่วม
เนี่ยก้างจ้องนี่ไปถอกบางใดบางนึงก็ได้ มันใกล้ๆพี่ก็ได้ ฝนกระตกโอ้ตกแห้งขนาดเลยพี่น้องเลยตัวทำพิธีเรียบร้อย จะได้กราบลาเด้อยาเด้อโดยสบายดี ลองแม่ดู ไป ถอกรถถอกอยู่แจให้ก็ได้ เออ ถอกกันแหละ อันชานะถอกน้ำมันในเปียกบ่แล้ว <laughs> ชูรถน้ำเปียกอยู่ดี <laughs> มาพร้อมสายฝนพี่น้องเลย ต้องแห้งขนาด เรียบร้อยเอามาขึ้นพอดีละวันนี้ วางไว้หมองหญ้าคนเด้อ เด้อลมเด้อ อย่าแพ้ลม <laughs> พร้อมสายฝนเลยเอาขึ้นดิแพ้ <laughs> คนไม่เคยถือแพ้ <laughs> เลย อ่ะ โดยกลับบ้านยาเลยเนาะเดี๋ยวมายืนอยู่พี่ก่อนฝนหัวยังไปเฮา ว่าเสียงซีป่ะ นายาเอาเงินหยอดเลยสินี่เสียงซีอ่ะ ที่ถือกันเท่าไรเนี่ย อ่ะหยอดดูแม่เราแม่ต้องเชียงลูกกันที่เท่าไรฮะ แม่กับลูกค่ะ ลองชันมึงดูไม่ยังสิตก
โอ้ คนหนาวขอโทษ มันบอลลูน
โบโลนดอกจับรถ
จับเลย
กันที่เท่าไรหัน
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งโอ้เราหาเรื่องมวยที่หนึ่งอ่านไปฟังดูหัน
ที่หนึ่ง
กันที่หนึ่ง เป็นที่หนึ่งบ่
อ่านเลยว่าเออ
ฮะ
ກັນທີໜຶ່ງ ຊື່ທັດສະພອນ ກັນທີໜຶ່ງ ຊື່ທັດສະພອນ ຄາວບັງອອນ ຜຸດສະດີນາງນາດ ເນົາຜາສາດຢູ່ສວງສະຫວັນ ອິນທາປັນພະພອນ 10 ຢ່າງ แล้วจึงผางลงเกิดเมืองคน บุญกุศลของนางมีมาก งามโสภาคทุกส่วนกายา สมอินทาประทานพรทุกอย่าง ไผหากสร้างจบได้บูชา วาสนาของเจ้าสูงส่ง เหนืออนงค์ผุสดีทุกอย่างท่านเอ้ย
เก็บไว้น้องหมวยวันนี้ลองดู พาเพิ่นมาทำบุญมานี่มาสูดน้ำอยู่วันธาตุอีกครั้ง
แห้งก็ได้
ที่สี่ ดีว่าที่สี่ลองอ่านลองดูอ่าน ที่สี่ โอ้ย
โอ้ยาว
อ่านเลย
ลองดูค่ะ กันที่สี่
กันที่สี่ วันณะพระเวท กันที่สี่นี้บ่อนพระเวทเดินดง มุ่งต่อเขาวงกต บ่อนพระสงฆ์หมายไว้ เพื่อบำเพ็ญเพียรสร้าง สิไพทรงพระบวช บวชสืบสร้าง สีน้อยซอกธรรม สี่แจมเจ้าเดินยากเหลืออด ทางเขาคดเลียบภูพันสั้น มีลำนั้นตันทางขวางยาก อุ้มอ่อนน้อยลอยน้ำผ่านไป แต่หากได้ ผ่าน เดินผ่านโดยดี ศัตรูใดบ่มาขวางหน้า ด้วยแดดกล้าศีลธรรมนำเสื่อม สี่แจมเจ้าไปได้ปลอดภัยแท้แล้ว ไผจกได้กันที่สี่บูชา วาสนาของเจ้าบ่ต่าง คือตัวอย่างพระเวสสันดร ภาคนครเดินทางลำบาก
บ่ดีปานใด
โดย
เข้ากับชีวิตกับหมวยเลยตัวนี้ มามาดูแม่น้องหมวยจะมาพี่ดูเจ้าบัดนี้เบิ่งดูเฮาสิลองไปเสี่ยงดูกัน จะได้ที่กันเท่าไหร่ เอาหมวยนั่งเท่าไหร่เจ้านะ
น้องมวย เขาก็ชีวิตน้องมวยเลย พัดภาค
กับน้องหมวยเลย
อยู่กับแม่สองคน
ตุลองเสี่ยงที่เบิ่งพี่น้องเอ้ย รับตา
รับตาไอ้วุ้นรับตา ไอ้วุ้น
การที่สาม
อ่านนางไว้
ลองดูหายน้องหมวยอ่ะ การที่สามลองดูค่ะ ฉีกวะ ฉีกไอ้ฉีกขาดไปได้เลย ขนาดสารับตานี่เราจะได้การที่เก้ากับโบ
ใช่ก็เลยบอก
ກັນທີສາມ ຊື່ທານະຂັນ ກັນທີສາມ ຊື່ທານະຂັນ ພະຈອມທຳເວດສັນດອນເจ้า ພ້ອມໜໍ່ເຫງົ້ານາງນາດມາທີ ທັງສາລີກັນຫາລູกอ่อน หนีจากບ່ອນບ້ານເກີດເມືອງນອນ ພາກນະຄອນເຂົາເນລະເທດ ຍ້ອນເປັນເຜດຂານທາງຂານຊ້າງມຸງຄຸນ ເຈົ້າຕົນບຸນຊົງຂີ່ລົດມ້າ ພໍຮອດປ່າພາມແລ່ນຕາມຫຼັງ ຂໍເອົາຫຍັງລົດທາງທັງມ້າ ເຈົ້າບໍ່ຊ້າເທທອດຖ່ອນຜ່ານໄປ ອິນທາໄທ້ເຫັນໃຈຜາຍໂຜດ ທ່ານລົດແລ້ວກວາງພ້ອມແກ່ໄປ ພໍຄາວໄດ້ມີພາມມາຂໍຕໍ່ ພະໜໍ່ເນື້ອທ່ານກ້ຽງບໍ່ຫ່ວງໃຍ ໃຜຫາກໄດ້ບູຊາກັນດັ່ງກ່າວ ແມ່ນຊິເຂີນຂາດຂ້ອນ คนสิอุ้มช่วยชู
โอ้ยหมวย
ดีอยู่ ถึงสีขาดขอนก็มีคนอุ้มสู้
น้องหมวยไปถือกันที่สี่แบบ
ดีอยู่แต่ว่า น้องมวยบดีปานใด
เขากับชีวิตแน่นะ
เขา เลยสับสนเลย
แม่น
ป้าฉันมีแต่คนห้วยแล้วคอยเนี่ย ไปเนาะ
โดย
ถือว่าวันนี้ก็ได้ทำบุญเป็นจะได้มวย
สบายใจ
ให้คนจ้องเฮาบัดนี่
จ้า
อ๋อ
เจ้ากับน้องหมวยเอ้ย
ให้เพิ่นห้วยสักหน่อยก่อนเขาจังไป ห้วยก่อนเนาะจังลงไปเนาะไป ไปทำเพิ่นมาแข่งไปเลยเพิ่นนะ
ลุยได้น้องหมวยแม่ไปได้แล้ว
คอยเด้อ
ตลาดเอ้ย
อะไรอยากตากคนไปรถเลย เพราะว่าถ้าน้องหมวยมาทำบุญ เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย มารดน้ำแล้วก็ให้ทั้งย่าผูกแขนให้อ่ะ แรกว่าสิพาไปวัดป่าอยู่ใกล้ๆอ่ะเนาะ ยันบ่พอทั้งย่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่แต่อุทานิหารนี่เป็นที่ว่าขึ้นชื่อแล้วก็ ทั้งย่าเพิ่นเฮาก็ฮู้เพิ่นก็ชุดรดน้ำว่าดีเพิ่นพี่น้องเอารับหนึ่งเนาะไปมาหยัง แบบมีเคาะมีเข็นก็มีแต่ให้ทั้งย่าเพิ่นนี่มาสูดรดน้ำให้แล้วก็ผูกแขนผูกต่อแขนให้ เถอะ ข่อยย่างย่องๆตอนนี้ กะสีประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย เนาะกะโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กะฝนตกแห้งพ่อพี่น้องเอ้ยใน
อืม
ป้าเมื่อกี้นี่รดน้ำก็พร้อมกับสายฝนเลยทางน้องมวย โอ้
คือสิ เย็นชื่นใจแล้วบัดนี้เนาะ
สีแล้ว เย็นชื่นใจชุ่ม
โดยชื่นใจชุ่มเย็นแล้วล่ะ
พ่อกับย่ายังจำชื่อย่าบ่ได้ที่เขาเอาเงินมาถวายเพิ่นตลอดนี่
โอ้อัน
เพิ่นให้พรแล้วก็เพิ่นเฮ็ดวิธีให้แล้วก็ถามชื่อผู้เสีย
ย่า
เนาะ
อ๋อ
บอกเพิ่นว่าน้องเพิ่นฝันบ่ดีนะย่าอยากเอาไปอยู่น้ำมันยังไงนะเพิ่นก็ถามชื่อถามเสียงเนาะ หรือว่า เพิ่นก็เฮ็ดคักไว้พี่น้องเลย
เออ
ครั้งแรกหัน ทางแม่เปลี่ยนเนาะเพิ่นก็ให้ไปว่าไปวัดใดก็ไล่พาน้องไปสู่รดน้ำ
แม่น เราก็คิดเห็นแต่วันนี้แหล้วเนาะ
วันนี้ คิดเห็นแต่ว่าไอ้วัดพระธาตุนี่ห้างนี่แหละ
แม่น
ว่าได้หาจังกลับเอาสินไปให้เพิ่นบ่
เอา
กะให้
เออตอนกลับก็ได้เนาะ
ตอนกลับก็ได้เนาะเป็นท่านรู้จักอยู่
เอาสิกลับ
ตอนกลับก็จะเอาไปคืนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ให้น้องมวยขอมุกขอบใจทั้งแม่เปียน กับพ่อแสนดีเด้อนางเด้อที่เอ่ยพามามื้อนี้เนาะ
โดยน้องมวยก็ขอขอบมุกขอบใจทั้งแม่เปียนแล้วก็พ่อแสนดีหลายเด้อที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจที่ประเสริฐเลิศล้ำโดยที่
เออ
ก็ช่วยน้องมวยมาโดยตลอดแล้วก็ มื้อนี้นำโดยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเด้อความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อพ่อแม่เอ้ยให้อยู่ดีมีแรงให้มีแต่โชคแต่หมานให้ร่ำให้รวยเด้อนับแต่นี้ต่อไปโดย
เลย
สาธุน้องมวยก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่เปียนใจดีหรือพ่อแสนดีใจดีหลายๆเด้อโดยที่มาให้เอื้อบุญพามาสู่รดน้ำในมื้อนี้ก็ทำบุญก็เพื่อพ่อเพื่อแม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนให้สุขกายสบายใจบ่ว่าสิเฮ็ดหยังไปไสก็ขอให้มีแต่คุณพระพระเจ้าคุ้มครองพ่อแม่หลายๆเด้อโดย
สาธุเนาะ โดย
ขอบคุณเอื้อยบุญคือกันกับอ้ายบุญมีที่มาหาน้องมวยก็ขอให้ทั้งสองอยู่ดีมีแรงให้เป็นผัวเป็นเมียเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกันตลอดไปเด้อสู้ทุกข์
อืม
โดยสาธุเนาะ
ยากตลอดไปตลอดกาลมั่น
เออ
วันนี้บิดวางแล้ววันนี้
ยืนมั่น
แม่น
สู่รดรดน้ำจับนั่นแหละวันนี้
เออมีแต่แนวดีๆได้บัดนี้เนาะ
มีแต่แนวดี ทางงาเพิ่นกะโอ้ยเรียกว่าเพิ่นเฮ็ดให้คักดีเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
บุญเหมือนหยาดน้ำแล้วฝนก็เซาตกนะ
เออ
แม่นพ่อไปหยาดน้ำเลยจาก
บ่
แบบว่าไล่
ลงเลย
เออ
ไล่ความทุกข์ความยากไปเลย
อันนั้นข้อยว่าสิเข้าไปนำบัดผลแฮงเอ้าบ่เข้าบ่ได้บัดนี้
แม่นเพิ่นตอนเพิ่นชูดรดน้ำนั่นตอนในนั่นน่ะ ฝนก็มาพร้อมสายฝนเลย
เนาะ น้องไว้เนาะ คนก็มาวันนี้หยาดน้ำแล้วก็เซา
หยาดน้ำเพิ่นหยาดน้ำยังแห้งบาดนี้ <laughs> ได้ว่าสบายใจแล้วมวย
เออ
โดย
เคยมาทำบุญแบบซี่จักเทื่อ
สบายใจแล้ว
มีแต่มากราบซื่อๆโดยแต่
ก็ มีแต่มากราบซื่อๆ
แต่บ่เคยแบบนี้จักเทื่อบ่
บ่เคยสูบน้ำ โดยบ่เคย
อื ม
บิดแล้วบัดนี้
นะได้เฮ็ดแล้ว
โดย
ดีมีแห้งแหละเนาะ
เออ
จังใดทั้งสบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณทั้งแม่เปียนและก็พ่อแสนดีละลายเด้อพ่อกับแม่เอ้ยเนาะที่ให้ทางลูกพาทางน้องมวยมาทำบุญในครั้งนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่ละลายเด้อแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณบัสุสุสุคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้สาวบุญกับน้องมวยกับแม่น้องมวยก็จะได้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดี สบายดีเนาะโดย